CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นซี eFootball ไวทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบ แผนเทคนิค long ball counter ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมีคนขอเข้ามาครับอยากได้แผนเทคนิคหลักเป็น long ball counter นะครับผมก็ได้รวบรวมทั้งแผนใหม่แผนเก่าที่คนใช้เยอะและก็เล่นเข้ามือมาฝากพวกเราในคลิปนี้คลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดูนะครับแผนเทคนิคหลักเป็น long ball counter อยู่ทีมไหนกันบ้างครับไปดู ทีมแรกนะครับสายหลังสามนี่ถามเข้ามาเยอะนะครับอยากได้หลังสาม long ball counter แผนนี้ก็มาใหม่เลยนะครับปีกจะทางหน้าคู่นะครับ การรับสองตัวลาดแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสองก็ไปที่สโมสรไปที่สติง ไปที่ไปทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่เทวิปิโล ทีนี้พวกเราตามหานะครับ อ๋อลีกตุรกีครับ ก็เลื่อนหาสโมสรที่สิบสองกับลาดแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสองกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยื่นของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็นฟังก์ชันนี้นะครับสามสอง สามสองครับหลังสามกลางรับตรงนี้นะครับสองตัวหน้าคู่เทคนิคหลักเป็น long ball counter ลาดแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสองแผนนี้แผนใหม่ครับลองได้ดูคุณจะติดใจครับจัดไปไปดูแผนหลังสาม meta ที่หลายคนชอบใช้นะครับ ตรงนี้เป็น long ball แล้วก็เอาไว้พี่น้อง long ball counter นะครับลาดแผนหนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบก็ไปที่สโมสรไปที่สติง ไปที่ไปถึงครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่เทพิปิโล ทีนี้ตามหานะครับ ซิลิบิคที แล้วก็ข้างล่างสุดครับเนี่ยสโมสรนี้ยังอยู่พี่น้อง ปาลิโมนะครับหลักแผนหนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบกดดันไปแบกกลับไปดูการยืดของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็นฟังก์ชันนี้นะครับสามหนึ่งสามสามครับหลังสามการรับหนึ่งหน้าสามพี่น้องที่ติดหลักเป็น long ball counter แล้วก็ไว้ครับ ที่คนชอบเล่นเพราะว่ามันเคลื่อนที่ดีนะครับแผนนี้หน้าสามตัวที่ติดหลักเป็น long ball counter หลักแผนหนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบสโมสรปาลิโม เอฟ สี่ครับไปดูสี่เหลี่ยมสามที่ปีกยืนไม่ห่างกันนะครับ กับกองกลางนะครับแผนนี้ใครเล่น long ball counter แนะนำทีมนี้เลยนะครับปราบแผนสอง เจ็ดสิบก็ไปที่สโมสรไปที่สติง ไปที่ไปถึงครับ โอเคสองตัวแรกครับเลือกที่ทีวีเซาท์อเมริกา ตามหานะครับ อ๋อตรงนี้เลยครับ National ข้างล่างสุดครับทีมชาติอุรุกวัยล่ะแผนสองเจ็ดสิบกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยื่นของแผนนี้นะครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation นี้นะครับ สี่สามสามครับปีกกับกลางยืนไม่ห่างกันหรือถ้าใครจะแต่ง สี่หนึ่งสองสามก็เคลื่อนไปสามขีดตรงนี้นะครับพี่น้องโอเคตามนี้ครับปีกมันจะสวยกับกลางจะสวยด้วยแต่ที่หลักเป็น long ball counter หลักแผนสองเจ็ดสิบทีมชาติอุรุกวัยครับไปดูกลางแน่นๆเหมาะมากนะครับสำหรับ long ball counter หลักแผนสองเจ็ดเก้าก็ไปที่สโมสรเบทีซิติ้ง ไปที่เบติครับ โอเคส่วนตัวแรกครับเลือกที่ทีวีเซาท์อเมริกาตามหานะครับอ๋อตรงนี้เลยครับ National แล้วก็เลือกที่ทีมชาติอาร์เจนตินาครับหลักแผนสองเจ็ดเก้ากดดันไปโอเคแบ็กกลับไปดูการยืดของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสี่หนึ่งนะครับหน้าเดียวนะครับแพ็กกลางแน่นๆนะครับแล้วก็การรับหนึ่งตัวเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนสองเจ็ดเก้าทีมชาติอาร์เจนตินาครับไปดูหน้าสามในสัปดาห์นี้นะครับที่เป็น รูปต้นคริสต์มาสหน้าสามกลางไม่ใช่กลางนะครับที่เป็นหน้าต่ำสองตัว ตรงนี้อยู่ทีมนี้นะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter ครับหลักแผนสองห้ายี่สิบสองก็ที่สโมสรเบทีซิติ้ง ไปที่เบติมครับ โอเคสองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหานะครับลีกอาร์เจนตินา แล้วก็เลื่อนหาครับสโมสรนี้นะครับนี่และคนตามหามันอยู่ทีมนี้พี่น้องรหัสแผนสองห้ายี่สิบสองกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยื่นของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สามสามครับหลังสี่การรับหนึ่ง สองข้างนี้เป็นหน้าต่ำแล้วก็เสียบหนึ่งตัวเทคนิคหลักเป็น long ball counter รหัสแผนสองห้ายี่สิบสองครับไปดูสี่สองหนึ่งสาม ที่ถ้าใครอยากได้ long ball counter ในนามทีมนี้ครับจะมีการรับหนึ่งตัวฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลกับหลาแผนหนึ่งสี่สี่ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีกอังกฤษครับแล้วก็เลือกที่ สโมสรลิเวอร์พูลตรงนี้นะครับโอเค รหัสแผนหนึ่งสี่สี่กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยื่นของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation นี้นะครับสี่สองหนึ่งสามครับ ปีกทางพี่น้องนี่หลายคนชอบใช้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับอันนี้ยืนสวยๆอีกตัวหนึ่งนะครับหลายคนเล่นเข้ามือครับถ้าใครใช้ long ball counter แนะนำทีมนี้เลยหลักแผนหนึ่งสี่สี่สโมสรลิเวอร์พูลอ่ากับไปดูอ๋อห้า สองสามที่เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เลยนะครับ long ball counter จ๋าพี่น้องฝั่งซ้ายเป็น defense midfield ฝั่งขวาเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ตรงกลางจะเป็นหน้าต่ำสองข้างจะเป็นปีกสูงนะครับ เทคนิคหลักเป็น long ball counter จ๋าเลยครับหลักแผนสามหนึ่งเจ็ดไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สามตัวแรกครับเลือกที่นอร์ทไอร์เซนทรัลอเมริกา ตามหาอเมริกันลีกครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่เจ็ดครับนิวอิงแลนด์ บี ดับเบิลยู และแผน สามหนึ่งเจ็ด กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็นฟอร์ชั่นนี้นะครับ ห้า สอง สาม ความพิเศษของแผนนี้ตรงนี้เลยนะครับฝั่งซ้ายเป็นการรับฝั่งขวาเป็นสเตฟิลหน้าสามตัวครับแต่ตรงนี้เป็นหน้าต่ำนะครับตรงนี้มันจะลงมารับบอลนะครับพี่น้องโอเคนะครับตรงนี้ขึ้นไปยิงนะครับโอเคไปลองดูนะครับการเคลื่อนที่จะแตกต่างจาก ห้า สอง สาม โดยทั่วไปนะครับที่กลับเป็น long ball counter หลักแผน สามหนึ่งเจ็ดสโมสรนิวอิงแลนด์ บี ดับเบิลยู ครับไปดู สี่ สอง หนึ่ง สอง ที่ปีกสูงสองข้างซึ่งแผนนี้ผมแนะนำเลยเล่นเลยนะครับ long ball counter ก็ไวหลักแผนหนึ่งแปดหกก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับ ตรงนี้เลยลีกเดอฝรั่งเศส นี่ทีมนี้ครับยังอยู่พี่น้องปารีส เอฟ ซี หลักแผนหนึ่งแปดหกกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็นฟอร์ชั่น สี่ สอง สอง นะครับ ตรงนี้หลังสี่กลางรับสองตัวโอเคนะครับพี่น้องแล้วก็น่าจะเป็นหน้าคู่ ซี เอฟ สองตัวด้วยนะครับ Defense Midfield สองตัวปีกสองข้างเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็ wide ลาแผนหนึ่งแปดหกสโมสรปารีส เอฟ ซี ครับไปดูหลังห้ายืนโคตรสวยเลยนะครับ ซึ่งฟอร์ชั่นแบบนี้มีอยู่แค่ทีมนี้ทีมเดียวนะครับเทคนิคเราเป็น long ball counter ลาแผนหนึ่งสิบเจ็ด สามสิบหกก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับ National เลื่อนหานะครับทีมชาติที่ สามสิบหกนะครับพี่น้องเนี่ยซานมาริโนครับปราบแผนหนึ่งสิบเจ็ด สามสิบหกกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืดของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็นฟอร์ชั่น ห้า สาม หนึ่ง หนึ่งครับหลังห้าสเตย์ฟิลสามตัวแล้วก็หน้าตรงนี้หน้า ซี เอฟ นะครับแล้วก็กลางลุกหนึ่งตัวเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนหนึ่งสิบเจ็ด สามสิบหก ทีมชาติซานมาริโนครับไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นการรับหุบเข้ามาปีกจะยืนเหมือนของทีมชาติฮ่องกงเลยนะครับ เทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนห้าหนึ่ง สามสิบห้าก็ไปที่สโมสรเบทีสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคหาตัวแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกาตามหา National ครับ เลื่อนหาครับพี่น้อง เลือกที่ตรงนี้นะครับทีมชาติ ตรงนี้นะครับ โคตรเยอะนะครับ patch ใหม่มาโอ้โหหายากมากโอเคทีมชาติเคนยาครับหลักแผนห้าหนึ่ง สามสิบห้ากดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืดของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็นฟอร์ชั่น สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับหลังสี่การรับสองตัวนะครับพี่น้องหุบเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ยืนตรงกันกับ ซี เอฟ อาร์ ซี ซี บี นะครับปีกสองข้างนะครับ โอเคที่จริงหลักเป็น long ball counter หลักแผนห้าหนึ่ง สามสิบห้าทีมชาติเคนยาครับไปดู สี่ สาม หนึ่ง สอง แบบ Original long ball counter จะจากกับ มันอยู่ทีมนี้นะพี่น้องหลักแผนสอง เจ็ด สองครับก็ไปที่สโมสรเบทีมสติงไปที่เบทีมครับ โอเคสองตัวแรกครับเลือกที่ทีวีซอเมริกาที่นี่ตามหาครับ อ่าเนชั่นแนลแล้วก็เลือกที่ทีมชาติโคลัมเบียลาแผนสองเจ็ดสองกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยื่นของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม หนึ่ง สองครับหลังสี่หน้าคู่นะครับเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง ที่เป็นแบบ original นะครับลาแผนสองเจ็ดสองทีมชาติโคลัมเบียครับไปดูสี่สามสามที่กลางเรียงกันชิดนะครับปีกสูงสองข้าง long ball counter จ๋าๆลาแผนสี่หกสองไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียตามหานะครับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับแล้วก็เลือกที่สโมสรซานดงไทชัน เอฟ ซี ลาแผนสี่หกสองกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยื่นของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation นี้นะครับสี่สามสามครับหลังสี่กลางเรียงกัน ตรงนี้นะครับพี่น้องเป็นกลางรับ หน้าสามที่ติดหลักเป็น long ball counter ลาแผนสี่หกสองสโมสรชานดงไทซาน เอฟ ซี ครับไปดูการลูกสามตัวครับนี่หลายคนตามหามันอยู่ทีมนี้นะครับถ้าใครเล่น long ball long ball counter นะครับบอกเลยทีเด็ดครับกลางลูกสามตัวนะครับลาแผนสี่เจ็ดหกไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหา เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทู ก็เลือกที่สโมสรจุบุฮุนไดมอเตอร์ครับแผนนี้อมตะอีกตัวหนึ่งครับถ้าใครต้องการ เอ็ม เอฟ สามตัวอยู่ทีมนี้นะครับ ลาดแผนสี่เจ็ดหกพี่น้องโอเคกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยื่นของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็นฟังก์ชันนี้นะครับสี่ สอง สาม หนึ่งครับการลุกสามตัวแบบไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับพี่น้องโอเคตามนี้ครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter ลาดแผนสี่เจ็ดหกสโมสรจุดบุกฮุนไดมอเตอร์ครับดูรูป ต้นคริสต์มาสกลางลูกสองตัวนะครับนี่หลายคนตามหาอีก แผนหนึ่งนะครับเพราะว่า สายเจาะตรงกลางชอบเลยนะครับหรือใครที่ ชอบเล่น สี่ สาม หนึ่ง สอง ผมว่าเล่นแผนนี้เข้ามือแน่นอนครับแต่ผมว่าแผนนี้บุกดีกว่านะเทคนิคหลักเป็น long ball counter ครับหลักแผนหนึ่งสิบสาม หกก็ไปที่สโมสรเบทีซิติ้ง ไปที่เบติมครับ โอเคนะครับ หนึ่งตัวแรกครับ เข้ามาตรงนี้นะครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับ ก็เลือกที่ ตัวนี้นะครับลีกสเปนดิวิชั่นสองแล้วก็เลือกที่สโมสรที่หกครับลาแผนหนึ่งสิบสาม หกกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยื่นของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สาม สอง หนึ่งครับการลุกสองตัวแล้วก็กลางรับด้วย แน่นเลยนะครับกองกลาง หน้าเดียวนะครับกลางลุกสองที่ตีเราเป็น long ball counter ลาแผนหนึ่งสิบสาม หกครับมาดูตรงนี้นะครับกด default มาจะเป็น สี่ สาม สาม ซึ่งผมลองเล่นแล้วประมาณสิบตาผมว่าการเคลื่อนที่ดีนะครับโอเคเดี๋ยวจะไปหาไปดูนะว่าเราต้องจัดตัวแบบไหนครับที่เราเป็น long ball counter ลาแผนหนึ่งสองสองกับที่สโมสรครับไปทีมเซตติ้ง ไปที่เบติมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปทีนี้ตามหาครับลีกเดนมาร์กแล้วก็เลือกที่สโมสรเรนเดอร์บีครับหลาแผนหนึ่งสองสองกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป กด default มาจะเป็น สี่ สาม สาม นะครับผมแนะนำเลยครับโอเคตรงนี้กลางรับแน่นอนครับโอเคนะครับกลางรับหนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้เป็นกลางรุกนะครับก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม ทีนี้การเคลื่อนที่ของตัวนี้นะครับเมื่อ เล่นเกมรับมันจะลงมารับทั้งหมดเลยเป็น สี่ สาม สาม ทันทีนะครับนี่จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่เคลื่อนที่ แปลกประหลาดกว่าใครๆนะครับผมว่าดีเลยทีเดียวครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ขี้เกียจไงมันลงมารับด้วยนะครับกลางตัวนี้เป็น anchorman ดีเลยครับส่วนฝั่งซ้ายเป็นตัว box to box แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ยิงไกลดียิงดีนะครับสองตัวเป็น prolific winger หรือข้างหนึ่งจะเป็น roaming flank ก็ได้นะครับหรือมี blitz curler มูซาร่ามาปั่นโค้งๆก็ได้นะครับพี่น้อง ซี เอฟ ตรงนี้เป็นโคเวอร์เจอร์ดีเลยนะครับทีนี้เราเป็น long ball counter ครับแผนหนึ่ง สอง สองสโมสรเรนเดอร์บีครับ ไปดูอีก ตัวหนึ่งนะครับ ที่หลายคนชอบใช้อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเลยก็ว่าได้ครับถ้าใครเล่น long ball แล้วก็ long ball counter นำทีมนี้เลยครับหลักแผน สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่กับที่สโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคสามตัวแรกครับเลือกที่นอร์ทไอซ์เทอเมริกาตามหาอเมริกันลีกครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับนี่โอเคครับหลักแผน สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็นฟังก์ชัน สี่ สอง สอง ครับไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะครับพี่น้อง ใช้ใช้ long ball กับ long ball counter แน่นติ๊กนะครับแผนนี้หลักแผน สาม หนึ่ง สิบสี่ ครับไปดูกลางแน่นๆอีกแผนหนึ่งครับเหมาะมากสำหรับ long ball counter ครับหลักแผน หนึ่ง สิบสี่ หนึ่งก็ไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ตามหาครับเลือกตุรกี แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับ อ๋อหลักแผน หนึ่ง สิบสี่ หนึ่งกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็นฟังก์ชัน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับการรับหนึ่งตัวหน้าเดี่ยวกลางในนั้นครับที่ติดหลักเป็น long ball counter หลักแผน หนึ่ง สิบสี่ หนึ่ง ครับพี่น้องโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิบแผนเทคนิค long ball counter ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับแต่ใครอยากได้เทคนิคไหนเพิ่มเติมฟังก์ชันแบบไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องไปด้วยด้วยนะครับฝากตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ